สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้น TPIPL หรือ ที พี ไอ Poline นะครับ หุ้นตัวนี้นี่เรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นปีมานะ <coughs> ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยร่วงกระจุยกระจายเลยนะนะครับ โอ้โห แล้วประกาศออกมาที่งบดีด้วยนะ แต่การร่วงขนาดนี้นะครับ ก็งงเหมือนกันใช่ไหม คนที่อ่านงบก็งงเป็นแถบๆนะครับอ่าแต่ว่าถ้าอ่านแบบ deep detail จริงๆ เขาอาจจะมีเหตุผลก็ได้นะเรื่องการฟ้องร้องนั่นนู่นนี่ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า ที พี ไอ Poline เนี่ยทำอะไรบ้าง บางคนเข้าใจว่าทำแค่เม็ดพลาสติกหรือทำอะไรเงี้ยครับ ผลิตภัณฑ์ของเขานี่เยอะมากนะ ปูนซีเมนต์ไฟเบอร์ซีเมนต์กระเบื้องคอนกรีต ปูนสำเร็จรูปอ่าพวกเนี้ยครับ ผลิตภัณฑ์สบู่เหลว สบู่อาบน้ำ น้ำยาบ้วนปากยังมีเลยนะ สี พวกเนี้ยกาวยาแนวเนี่ยปศุสัตว์ยังมีเลยอ่ะ สี แบบต่างๆ เม็ดพลาสติกนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มอิฐมวลเบา เห็นป่ะโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะ ที พี ไอ Poline นะครับ เฮ้ย พอมาดูจริงๆนี้ผลิตภัณฑ์เขามีหลาย เอส เค ยู เหมือนกันนะเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็ก็ก็โอเคอะนะครับ ผลิตภัณฑ์มันก็อยู่ในแบบหลักๆก็เป็นงานก่อสร้างนะ งานก่อสร้างก็คือ ยังไงคนเราก็ต้องสร้างบ้านอะนะยังไงก็ต้องสร้างบ้านพนักงานเพิ่งบรรจุใหม่นะ บ้านก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของเขานะครับ ก็ต้องมีการซื้อบ้านสร้างบ้านหรือเราจะไปซื้อที่บริษัทอสังหาเขาก็ต้องใช้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย product ของเขาเนี่ยยังจำเป็นต้องใช้อยู่เรื่อยๆนะยังเป็นต้องใช้อยู่เรื่อยๆ แต่ประเด็นคือทำไมหุ้นมันโอ้โหดำดิ่งลงเหวขนาดนี้อ่ะต้นปีอ่ะนี่ดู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 ต้นปีนะเคยทำจุดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบห้าและปัจจุบันอยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบสาม ห้าสิบสี่นะ ประเด็นคือลงมาจากต้นปีคือ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ Time Frame Day แนวโน้มขาลงชัดเจนเลยนะ ลงมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่น้อยนะ ไม่น้อย คราวนี้เนี่ยเรา ดูผลิตภัณฑ์ไปแล้วว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ น่าไปได้นะ อ่ะเรามาดูงบค่ะนี่เรามาดูงบอ่านี่ set dot or dot th เปลี่ยนรูปแบบนะครับเปลี่ยนรูปแบบ ของ ของเว็บไปเลยนะโอ้ดูแบบ ไฮโซโก้เก๋ไปเลยนะคราวนี้นะคราวนี้เรามาดูนะครับของเราไม่ดูอะไรเยอะนะ ดูว่า งบเนี่ยมีอะไรมีกำไรหรือเปล่ากำไรเพิ่มนะ กำไรเพิ่มไหมอะไรเงี้ยนะครับอ่ะตัวนี้ หกสองประมาณสี่ร้อยเก้าสิบ หกสามลดลงมานะ หกสี่เนี่ยกลับขึ้นไปที่เดิมละเริ่มกลับขึ้นไปที่เดิมนะครับอ่ะถ้าเทียบก็คือว่ามันก็ดีขึ้นนะถ้า หกสี่กับหกสามดีขึ้นกำไรสุทธิเป็นไงเพิ่มขึ้นนะครับกำไรต่อหุ้น เพิ่มขึ้นแบบนี้โอเคนะ แบบนี้โอเคนะครับ มีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อัตรากำไรสุทธิเนี่ยจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคามันควรจะขึ้นถูกป่ะ ราคามันควรจะขึ้นนะครับแต่ประเด็นคือราคาดันร่วง อืม คราวนี้แหละงบมันดีแหละ เป็นจุดที่น่าเข้าซื้อหรือเปล่า หาจุดที่น่าเข้าซื้อคือตรงไหนนะครับบางคนที่อ่านกราฟ ไม่ได้นะเขาก็อาจจะ ไม่รู้ว่าจุดที่ควรเข้าซื้อคือตรงไหนนะครับถ้าคุณอ่านแต่งบการเงินอย่างเดียวเนี่ยเออแล้วโอเคเข้าใจแหละแล้วว่ามันดีอ่ะ แล้วจะเข้าตอนไหนอ่ะ หมูว่าไหม งบก็ดีแต่ราคาก็ร่วงแล้วแล้วจะเข้าตอนไหนอ่ะ นะครับ เออวิธีการคำนวณหาราคาที่เหมาะสมอันนี้ต้องไปศึกษาดูนะครับผม คงไม่พูดไปถึงเรื่องนั้นนะอ่ะโอเคคราวนี้เรามาดู ไอ เอ เอ Consensus บ้างนะครับมีสองโบรกนะ มีสองโบรก ทำการวิเคราะห์บอกว่าให้ซื้อทั้งสองโบรกเลยนะให้ซื้อทั้งสองโบรกเลยนะครับอืม ก็มี Tisco กับ เอ็ม เอส ที วิเคราะห์มานะ คราวนี้พอเราไปดูนะครับเนี่ยถ้าที่เขาทำ paper มาเนี่ยกำไรปีหกห้ายัง เด่นแม้ว่าชะลอตัวผมไม่เข้าใจว่าหมายความว่ายังยังเด่นแต่แต่ชะลอตัวนะครับอ่ะรายละเอียดคุณไปอ่านดูนะไปอ่านดูนะครับแล้วก็ที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่เอ่อตัว ตัวนี้นะน่าจะ concern หรือเปล่าเนี่ยความเสี่ยงเนี่ย ถูกฟ้องร้องทำเหมืองแร่ นอก ประทานบัตร นะครับ นอกประทานบัตร โดนเรียกร้องค่าเสียหาย หกพัน ล้านเนี่ยนะครับ อันนี้หรือเปล่าเนี่ยที่ทำให้ ทำให้มันมัน concern นะราคามันร่วงนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูรายละเอียดในหมายเหตุประกอบการงบธุรกิจปูนซีเมนต์มีอุทานส่วนเกินและแข่งขันสูงนี่ อันนี้จะหมดอายุในโรงไฟฟ้า แอดเดอร์จะหมดอายุปีหกห้า และ หกแปด แต่ ยังขายไฟได้อีกนะประมาณนี้โดนโดนโดนไอ้นี่แหละโดนฟ้องร้อง หกพัน ล้านเนี่ย นะครับ <laughs> เออนะ ก็ตอนนี้คือความเสี่ยงของเขานะครับ อันนี้อาจจะทำให้มัน ราคาลงมาแบบนี้หรือเปล่านะอ่ะมาดู ไอ เอ Consensus เขาให้ว่า ราคาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่สองบาทสี่สิบห้าราคาสูงสุดสองบาทห้าสิบราคา ต่ำสุดสองบาทสี่สิบแต่ราคาปัจจุบันหนึ่งบาท ห้าสิบสี่นะเหลืออีกบาทนึงอ่ะเหลืออีกบาทหนึ่งนะครับบาทหนึ่งคำนวณคร่าวๆก็โอ้โห ก็เยอะนะเยอะนะ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากราคาปัจจุบันนะคราวนี้เรามาดูกันนะครับเรามาดูกัน ดูจาก time frame ใหญ่เลย อ่า time frame ใหญ่เป็นแนวโน้มอะไรเป็นแนวโน้มขาลงนะเพราะว่า อี เอ็ม เอ อยู่เหนือราคานะครับเพราะฉะนั้น อ่านว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะคราวนี้เราก็มาตีแนวรับแนวต้านว่า มีแนวรับแนวต้านอย่างไรเพื่อทำการวางแผนการเทรดต่อนะครับ อืม แนวต้านตรงนี้นะ ตรงนี้ อืม สองบาทห้าสิบนี่ ขายฝันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้นะครับ ดู time frame week time frame week แนวรับตรงนี้ อืม time frame day อืม day มีไหม มีตรงนี้นะ time frame day มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แหละ อ่ะ นะ time frame day ตรงนี้นะครับ ได้แนวรับแนวต้านแล้วเรามาทำแผนการเทรดนะ ใน time frame มัน มีโอกาสลงได้อีกนะลงได้อีก ลงสูงสุดก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก คือแนวนี้ อ่า อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีเขียว ถ้าลงมาแนวนี้มีโอกาสเด้งนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็แนวนี้สีแดงแดงนะ ผมให้เป็นสีชมพูแล้วกัน น่าสนใจนะครับ วีค อ่ะ หลุดแล้วนะ เดี๋ยวขอดูเป็น แบบ candle หน่อยนะ หลุดแนวนี้ยัง หลุดแล้วนะครับ ถ้าหลุดก็มีโอกาสลงไปข้างล่างต่อนะ หลุดก็มีโอกาสลงไปข้างล่างต่อนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด แนวนี้อ่ะ แบบนี้นะครับ แผนคือ สองบาทห้าสิบที่ ไอ เอ Consensus บอกเนี่ยอาจจะไกลไปนะอาจจะขายฝันไปสัก สักหน่อยนะครับ ถ้าอ้างอิงจากกราฟนะ เพราะว่า สองบาทห้าสิบนี่ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ก็มีนะ ก็มี ก็มี ก็มีแหละ แต่ว่าไม่น่าถึงอ่ะ เพราะแถวเนี้ยมันมีแนวต้านเยอะจัดนะครับ แถวเนี่ยสองบาทสี่สิบอะไรเงี้ย ก็น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ <laughs> นะ โอเค โอเคนะครับ แผนเราก็มีสามแผนนะ กับตรงนี้ ถ้าลงมาตรงนี้ ลงมาแถวนี้อ่ะผมมองว่าให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะ จุดนี้น่าสนใจนะ จุดนี้น่าสนใจ นะครับ โอเค นะ ใน Time Frame Month Week Day บอกว่าเขายังลงได้อีกเรื่อยๆนะสำหรับตัว ที พี ไอ Poline นะครับ ก็ มารอดูนะ มารอดูแถวแนว หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด หนึ่งบาทสามสิบหกนะ แนวนี้มีโอกาสเด้งได้นะครับ หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด หนึ่งบาท สามสิบหก มีโอกาสเด้งได้นะอ่ะ ให้ดูแนวนี้นะครับ ดังนั้นในระยะสั้นเนี่ยอย่าพึ่งนะครับ รอก่อน รอก่อนนะ ให้ดูวีคแล้วกันมันจะได้เห็นชัดเจนนะ รอก่อนนะครับ นะ เพราะว่ามันลงมาจากต้นปีแค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากจุดสูงสุด จากจุดสูงสุดของรอบนี้คือตรงนี้นะ ลงมาถึงบริเวณนี้สามสิบเอ็ด ถ้าตรงนี้สามสิบสี่ลงนี้เกือบสี่สิบ ตรงนี้ห้าสิบอ่ะ รอดูแถวๆนี้แหละ นะ หนึ่งบาทสามสิบหกนะครับหนึ่งบาทสามสิบหกรอดูเข้าแถวๆนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะคนที่มีของคุณก็สู้ๆไปนะครับคุณสู้ๆไปนะครับรอซื้อเพิ่มแถวหนึ่งบาทสามสิบหกถ้าเขาลงมารอซื้อเพิ่มแถวหนึ่งบาทสิบเจ็ดสตางค์ถ้าเขาลงมานะครับทางเทคนิคเนี่ย โซนนี้แหละโซน หนึ่งบาทสามสิบหกถึงหนึ่งบาทสี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นโซนเด้งที่หนึ่งนะโซนเด้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ โซน หนึ่งบาท สิบเจ็ดสตางค์ถึงหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์เป็นโซนเด้งที่สองนะ โซนเด้งที่สองตัวเลขนะครับสำหรับใครที่มองไม่เห็นดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะครับ โซนเด้งแรกคือไอ้สีสี เหลืองเนี่ยนะ หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าหนึ่งบาทสี่สิบเจ็ดรับไม่อยู่นะหนึ่งบาทสามสิบหก นะแต่ว่าถ้ามันลงมา ถึงหนึ่งบาทสิบเจ็ดสตางค์เนี่ยของมันต้องมีนะ ของมันต้องมีนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับ TPIPL เป็นแนวโน้มขาลงทั้ง Time Frame มัน Week Day นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบเข้าไปซื้อรอต่อราคาก่อน จุดที่ ต้องเฝ้ามองหนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด หนึ่งบาทสามสิบหก สองโซนนี้นะครับถ้าหลุดลงมาถึง หนึ่งบาทสิบเจ็ดสตางค์ของมันต้องมีนะโอเคประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ดูหุ้นตัวไหนให้เป็นพิเศษคอมเมนต์ด้านล่างนะ คอมเมนต์เยอะสุดก็เดี๋ยวจะทำตัวนั้นให้นะครับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ